สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ วันนี้เราจะไปพบกับสาระสั้นใน EP ที่ 33 ครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่อง 5 สิ่งที่คุณนั้นอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับสุนัขพันธุ์บ็อกเซอร์ครับ 1. บรรพบุรุษของพวกมันนั้นมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุค 2,500 ปีก่อนคริสตกาลครับ คาดกันว่าบรรพบุรุษดั้งเดิมของสุนัขบ็อกเซอร์ เป็นสุนัขที่อาศัยอยู่ที่อาณาจักรอาซีเรียน อาณาจักรซึ่งมีศูนย์กลางตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำไทกริสครับ ซึ่งเป็นสุนัขที่ถูกเลี้ยงไว้เพื่อทำการรบนั่นเอง ส่วนสุนัขบ็อกเซอร์ในปัจจุบันนั้นได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรม จากสุนัขพันธุ์บูเลนไบซาของประเทศเยอรมันอีกทีครับ ตั้งแต่ในยุคคศ 1800 2. พวกมันชอบนอนกรน บ็อกเซอร์ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสุนัขหน้าสั้น ทำให้พวกมันนั้นว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งครับ และยังกรนได้ง่ายมากอีกด้วย 3. พวกมันเป็นสุนัขที่ทำงานในกองทัพทหารและในกรมตำรวจด้วยครับ ในประเทศเยอรมันนั้น นอกจากสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ดและสุนัขเบลเยียนมาลินวานหรือว่ามารินัวยับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ที่มักจะทำงานให้กับตำรวจและก็ทหารแล้ว ก็ยังมีสุนัขพันธุ์บ็อกเซอร์ที่มักจะนิยมนำไปใช้งานอีกด้วยครับ 4. สุนัขบ็อกเซอร์ชื่อว่าโมชิ เป็นสุนัขที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลกครับ สถิตินี้ถูกจดบันทึกไว้โดย Guinness World Record สุนัขบ็อกเซอร์ชื่อเจ้าโมชิ มีลิ้นที่ยาวถึง 18.53 เซนติเมตร เกินครึ่งไม้บรรทัดเลยครับ เป็นลิ้นที่ยาวมากๆเลย เห็นแล้วก็ขยี้เลยนะครับ 5. บ็อกเซอร์ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานแข่งเวสต์มินสเตอร์ถึง 4 ครั้งครับ งานโชว์สุนัขระดับโลกในการแข่งเป็นแชมป์ได้ถึง 4 ครั้ง ถือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับสุนัขพันธุ์แสนรู้อย่างบ็อกเซอร์ พวกมันได้รับรางวัล Best in Show ถึง 4 ครั้ง ในปีคศ 1947 1949 1951 และก็ปี 1970 ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 5 สิ่งที่คุณนั้นไม่เคยรู้เกี่ยวกับสุนัขพันธุ์บ็อกเซอร์ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ซึ่งใครอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ในช่องเราครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ